ถือว่าของเขาเล่นได้ตามมาตรฐาน คือเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นนะครับ และของเราของเราเป็น เราซ้อมด้วยซ้อมหญ้าเทียมมา มันกลายเป็นว่าพอมาเจอสภาพหญ้าจริง มันทำให้ ให้ทำให้เราเล่นบอลบิวอัพได้ยากขึ้นนะครับ ได้ยากขึ้น อันนี้เป็นหลักเลย เพราะว่าบอลบอลบอลที่ที่ที่ซ้อมมาเป็นบอลบิวอัพซะส่วนมาก เราไม่ไม่เคยเจอหญ้าจริงเลย พอมาเจอหญ้าจริง เป็นอย่างนี้สองปีแล้ว เราก็จะมีผลกระทบต่อการเล่นอย่างอย่างมากอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ ก็เลยหนึ่งแมตช์ก็จะไปพัฒนาใหม่แก้ไขใหม่ ก็เราก็จะไป แก้ไขแก้ไขจุดบกพร่องก็คือทำยังไงให้อยู่ในเกมของเราให้ได้ แล้วก็ ไปดูศึกษาคู่ต่อสู้ว่าเล่นเล่นรูปแบบกันไหน แล้วก็เป็นแต้มที่ที่สำคัญนะครับ แล้วก็ มุ่งมั่นแก้ไขแล้วก็ทำให้ได้ เพราะว่าเป็นสำคัญของของของ นนทบุรีนะครับ เราเป็นทีมนนทบุรีเราต้องเป็นเจ้าภาพด้วยนั้นเราต้องต้องทำให้ได้ ก็อยากให้ผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ที่ตามติดตามเชียร์นนทบุรีมาเชียร์กันเยอะๆนะครับ เพราะว่ารายการฟุตบอล J.LEAGUE เป็นรายการที่ที่ใหญ่ระดับประเทศนะครับ แล้วก็มันมีหลายโอกาสหลายโรงเรียนที่อยากจะมาร่วมแข่งขัน แต่ก็ไม่ได้มาเพราะนั้นปีนี้เป็นปีที่เราคาดหวังนะครับ ก็อยากให้แฟนบอลทุกคนมาเชียร์ J.LEAGUE กันเยอะๆนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทางด้าน J.LEAGUE นะครับที่จัดกิจกรรมฟุตบอลนะครับรายการดีๆนะครับ รายการที่มันยิ่งใหญ่ แล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กๆ ในรุ่นของ สิบหก ปีได้ได้แข่งขันกันอย่างเข้มข้นเข้มข้นนะครับ แล้วก็มีเกมที่พัฒนาขึ้นทุกปี ลีกพัฒนาขึ้น แล้วก็เด็กๆได้มีความกระตือร้นพัฒนามากขึ้นที่จะก้าวไปสู่อาชีพ แล้วก็ได้ไป เข้าสู่โครงการของญี่ปุ่นนะครับ ที่ไปศึกษาดูงานและด้านฟุตบอลที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับของด้าน J.LEAGUE นะครับในที่นี้ก็ทีมด้านโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยขอขอบพระคุณนะครับที่ให้สนับสนุนนะครับให้เราได้มีสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ด้วยขอบคุณครับ